สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ SF สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนังเหมือนเราสองคนครับชาย เพราะเราสองคนนั้นจะมาช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับ
ชายและพี่เฮนรี่นะครับกลับมาเจอกับคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับกับรายการ Movie Guru ของเราทุกคืนวันเสาร์ทางช่อง GMM 25 แห่งนี้นั่นเองนะครับและเช่นเคยครับถ้าคุณผู้ชมอยากพูดคุยกับเรา2คนนะครับหรือว่าอัปเดตข่าวสารต่างๆ รวมไปถึงร่วมกิจกรรมสนุกๆกับทางรายการเข้ามาได้เลยนะครับที่ Facebook อย่างเป็นทางการของเราที่ Movie Guru TV Show ครับ
สำหรับแฟนๆ หนัง DC นะครับ ที่ได้มีโอกาสได้ไปชมภาพยนตร์เรื่อง Shazam Fury of the God มาแล้วนะครับ ในเครือโรงภาพยนตร์ SF นั้น ก็ได้รับของที่ระลึกที่เป็นลิขสิทธิ์แท้เลยนะครับ เป็นของกำนัลกลับบ้านสำหรับนักสะสมนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ หรืออยากจะชมซ้ำอีกครั้ง ก็ยังมีสิทธิ์ในการรับของที่ระลึกเช่นกัน ส่วนรายละเอียดของโปรโมชั่นของภาพยนตร์เรื่องนี้มีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวชายจะมาบอกคุณผู้ชมนะครับในช่วง SF News ครับ
ครับผม ส่วนต้นเดือนหน้าเนี่ยนะครับทาง SF ก็จะจับมือกับค่ายผู้จัดจำหน่ายภาพยนตร์เรื่อง The Super Mario Brothers Movie นะครับที่กำลังจะเข้าฉายแล้วนะครับต้นเดือนเมษายนนี้ ใครที่เป็นแฟนเกม Mario อย่างชายนะครับจากทางค่าย Nintendo เนี่ยนะครับรอชมกันได้เลยนะครับและถ้าอยากจะได้ของที่ระลึกจากภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องติดตามกติกาที่ชายจะนำมาบอกกันในช่วง SF News ช่วงนี้แหละครับ
ช่วง SF News
The wizard gave me superpowers.
กลับมาอีกครั้งกับเรื่องราวของบิลลี่แบทเซนครับ หลังจากที่ได้พลังพิเศษให้กลายร่างเป็นซูเปอร์ฮีโร่หุ่นล่ำบึกชแซม แต่ตัวของเขาเองก็อดตั้งคำถามในใจไม่ได้นะครับ ว่าเขาคู่ควรกับพลังนี้หรือไม่ ในทางกลับกันนะครับ ก็สร้างความไม่พอใจให้กับเฮสเปรานะครับ และคาลิปโซธิดาแห่งเทพแอตลาสที่ได้รู้ว่าบิลลี่นะครับได้รับพลังวิเศษที่ไม่คู่ควรครับ พวกนางจึงมาเยือนโลกและหวังว่าจะนำพลังกลับคืนไปพร้อมกับสร้างความวุ่นวายให้กับโลกไปพร้อมกันครับบิลลี่นะครับจึงต้องผนึกกำลังกับครอบครัวเข้าปกป้องโลก และพิสูจน์ได้เห็นว่ามนุษย์เด็กวัยรุ่นแบบเขานะครับก็คู่ควรกับพลังพิเศษนี้ เอาใจช่วยพร้อมกันได้นะครับในวันที่ 16 มีนาคมนี้ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF ครับ นอกจากนี้นะครับสมาชิก SF Plus ที่ซื้อบัตรชมภาพยนตร์เรื่อง Shazam Fury of the Gods ทุกที่นั่งครับ รับทันที Collectible Ticket ลิขสิทธิ์แท้จากภาพยนตร์มูลค่า 159 บาทจำนวน 1 ชิ้น มีให้สะสมถึง 2 แบบนะครับจำนวนจำกัด 2,000 สิทธิ์เท่านั้น ตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้ ใครที่ยังไม่มีบัตร SF Plus สมัครฟรีได้ตั้งแต่วันนี้นะครับที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF ทุกสาขา และสำหรับแฟนๆ เกม Nintendo นะครับที่รอคอยภาพยนตร์แอนิเมชัน The Super Mario Bros. Movie เรื่องราวการผจญภัยในอาณาจักรเห็ดของ Mario Luigi และเจ้าหญิงพีชไม่ต้องรออีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะว่าโรงภาพยนตร์ในเครือ SF ให้คุณเลือกที่นั่งที่ดีที่สุดก่อนใครครับ พร้อมรับของที่ระลึกลิขสิทธิ์แท้จากภาพยนตร์ครับ เพียงซื้อบัตรชมภาพยนตร์ล่วงหน้าเรื่อง The Super Mario Brothers Movie ทุก 2 ที่นั่ง รับ Characters Pin ลิขสิทธิ์แท้จากภาพยนตร์จำนวน 1 ชิ้น แบบสุ่ม สุ่มจากตัวละคร 4 ตัว ไม่ว่าจะเป็น Mario Luigi เจ้าหญิงพีชและโทดครับ มูลค่า 199 บาทจำนวนจำกัด 600 สิทธิ์แรกเท่านั้น ซื้อบัตรได้ทุกช่องทางการจำหน่ายของโรงภาพยนตร์ในเครือ SF ตั้งแต่วันที่ 11 มีนาคมนี้ถึงวันที่ 4 เมษายนนี้ ใครที่เป็นแฟนมาริโอต้องไม่พลาดครับ และออกผจญภัยพร้อมกันได้ในวันที่ 5 เมษายนนี้ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF เช็ครอบฉายซื้อตั๋วหนังง่ายๆที่แอปพลิเคชัน SF Cinema หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ www.sfcinema.com และ Facebook Fanpage SF Cinema รีบๆมาดูที่ SF เพราะโปรดีๆ รอคุณอยู่อีกเพียบ มาต่อกันกับช่วง Movie Guru Highlight ของเรากันนะครับ ไฮไลท์สัปดาห์นี้เนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
อัปเดตข่าวสารกันอย่างเข้มข้นแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างหนังใหม่ๆที่ยังไม่ได้เข้าฉาย
ถูกต้องครับ
รวมไปถึงเบื้องหลังและคลิปเด่นๆ ประจำสัปดาห์นี้ครับ
แน่นอนครับ หากคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราสองคนก็พร้อมเช่นกันนะครับ ไปชมปรากฏการณ์ของการอัปเดตข่าวสารที่ฮอตที่สุดตัวอย่างที่ใหม่ที่สุดนะครับ ทั้งหมดนี้ได้แล้วนะครับ ในช่วง Movie Guru Highlight ครับ ช่วง Movie Guru Highlight
สัปดาห์นี้ชายขอเอาใจแฟนๆ ภาพยนตร์ชุด The Lord of the Rings และ The Hobbit กันนะครับ เพราะว่าทาง Warner Brothers และ New Line นะครับ เตรียมตัวที่จะเดินทางกลับสู่ Middle Earth หรือว่ามัชชิมโลกอีกครั้งครับ หลังจากมีการสรุปเกี่ยวกับข้อตกลงกับทาง Embracer Group AB นะครับ บริษัทผู้ผลิตเกมของสวีเดนที่ได้ลิขสิทธิ์ The Lord of the Rings มาครอบครองแต่ผู้เดียวนะครับ เมื่อปีที่แล้ว เพื่อทำเกม สินค้าสวนสนุก และการดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ฉบับคนแสดงครับ ดังนั้นนะครับทาง Warner Brothers และ New Line นะครับก็จะสามารถเตรียมตัวในการสร้างภาพยนตร์ภาคใหม่ที่จะดัดแปลงจากเรื่องราวนะครับในนิยายชุด The Lord of the Rings และ The Hobbit นะครับที่แต่งโดย J.R.R. Tolkien ได้อีกครั้งครับทางผู้บริหารของทั้ง Embracer และ Warner Brothers นะครับต้องการให้ภาพยนตร์ฉบับใหม่นี้เนี่ยนะครับมีการวางแผนการสร้างและพัฒนาอย่างรอบคอบครับเพื่อเป็นการให้เกียรติกับภาพยนตร์ชุดดั้งเดิมของปีเตอร์แจ็กสันที่มีแฟนหนังชื่นชอบเป็นอย่างมากนะครับโดยคุณภาพงานสร้างนะครับจะต้องออกมาในระดับเดียวกัน นอกจากนั้นนะครับการสร้างใหม่ในครั้งนี้จะไม่เป็นการกลับไปสร้างเรื่องราวเดิมครับแต่จะเจาะลึกลงไปในส่วนที่ยังไม่ได้มีการถูกตีแผ่หรือว่าถูกนำเสนอออกมานั่นเองครับแล้วทาง New Line นะครับก็ยังมีหนังแอนิเมชันฟอร์มยักษ์ที่ชื่อว่า The Lord of the Rings: The War of the Rohirrim นะครับเตรียมออกฉายในปี 2024 อีกด้วยครับ หลังจากภาพยนตร์เรื่อง War for the Planet of the Apes ที่ฉายไปเมื่อปี 2017 จบลงนะครับ ทางค่ายผู้สร้างภาพยนตร์ก็ใช้เวลานานพอสมควรที่จะกลับมาสร้างภาคต่อที่มีชื่อว่า Kingdom of the Planet of the Apes สำหรับการถ่ายทำนะครับ ก็ปิดกล้องไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อปลายปีที่แล้ว หลังจากปักหลักถ่ายทำกันที่โรงถ่ายทำนะครับ Disney Studio ที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียครับ ในภาคนี้นะครับเรื่องราวจะเกิดขึ้นหลายสิบปีหลังจากตอนจบของ War for the Planet of the Apes นะครับที่เหล่าวานอนได้สร้างสังคมขึ้นมาหลากหลาย และพัฒนามาไกลนะครับจากสมัยที่ซีซ่าได้พาวานอนของเขาไปหาที่ตั้งรกราก ในขณะเดียวกันนะครับมนุษย์ก็ลดจำนวนลงและก็มีชีวิตอยู่ไม่ต่างจากสัตว์ป่าดุร้ายครับสำหรับตัวเอกของเรื่องนะครับก็เป็นวานอน 2 ตัวครับ ตัวแรกก็คือผู้นำวานอนที่พยายามจะปลดแอกกลุ่มของตัวเอง ให้เป็นอิสระจากกลุ่มอื่นที่ปกครองครับ พวกเขาจึงต้องออกตามหาเทคโนโลยีของมนุษย์ที่หลงเหลืออยู่ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับออกเดินทางหาอิสรภาพกับมนุษย์ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับหลังจากที่เห็นเผ่าของตัวเองถูกยึดครอง ซึ่งมนุษย์ผู้หญิงคนนั้นนะครับเป็นกุญแจสำคัญในการค้นหาของเขา แต่เธอก็มีแผนที่แอบซ่อนอยู่ครับ ใครที่อยากจะชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับต้องอดใจรอหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาวางเอาไว้ว่าจะฉายปลายเดือนพฤษภาคมปี 2024 ครับ
สัปดาห์นี้ครับชายมีภาพจากกองถ่ายภาพยนตร์เรื่อง Joker Folie à Deux ครับ ที่ถ่ายทำกันที่ลอสแอนเจลิสแคลิฟอร์เนียนะครับ ซึ่งถูกสร้างให้มีบรรยากาศเป็นเมืองกอธแมนั่นเองครับสำหรับนักแสดงนำทั้งสองคนก็คือวาคีนฟีนิกซ์ครับ ผู้กลับมารับบทเป็นโจ๊กเกอร์และเลดี้กาก้านะครับก็มาร่วมถ่ายทำฉากกลางแจ้งกันด้วยนะครับ และก็ยังมีนักแสดงแทนนะครับที่แต่งหน้าแต่งตัวเหมือนกับโจ๊กเกอร์มาร่วมอยู่ในฉากด้วยครับซึ่งจะเป็นฉากที่บอกเล่าในช่วงไหนนะครับคงจะต้องอดใจรอไปชมกันต่อในโรงภาพยนตร์กันนะครับซึ่งวางเอาไว้ว่าจะฉายในเดือนตุลาคมปี 2024 ครับ
Our goal's pretty simple.
สำหรับตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องแรกนะครับก็คือ Paint ที่เล่าเรื่องราวของคาร์ลครับศิลปินนักวาดภาพทางทีวีสุดแปลก ซึ่งบทนี้นะครับก็ได้โอเวนวิลสันมาแสดงนั่นเองครับ ซึ่งตัวละครนี้นะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากจิตรกรบ๊อบรอสครับที่เคยปรากฏตัวในรายการโทรทัศน์ของสหรัฐอเมริกาที่ชื่อว่า The Joy of Painting ครับซึ่งเป็นรายการสอนเทคนิคการวาดภาพทิวทัศน์ด้วยสีน้ำมันให้แก่กลุ่มผู้ชมนะครับในช่วงทศวรรษที่ 1980 และ 1990 นั่นเองก่อนที่เขาจะเสียชีวิตในปี 1995 ขณะอายุ 52 ปีครับแต่ในเวอร์ชันภาพยนตร์นะครับคาร์ลจะเป็นจิตรกรสุดแปลกที่สอนวาดภาพทางโทรทัศน์มาอย่างยาวนานนะครับของรัฐเวอร์มอนต์แต่เขาก็ต้องพบกับปัญหานะครับจากจิตรกรรุ่นน้องนะครับที่ได้รับการว่าจ้างให้มาสอนศิลปะเหมือนกัน ซึ่งเธอนะครับจะดึงดูดกลุ่มเป้าหมายที่ต่างจากเขา แต่คาร์ลไม่ได้คิดแบบนั้นครับทำให้ความไม่มั่นใจของเขาแย่ลงไปอีกครับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับมีกำหนดฉายในสหรัฐอเมริกาในช่วงต้นเดือนเมษายนนี้ครับ
Welcome home.
มาต่อกันกับตัวอย่างแรกของภาพยนตร์เรื่อง Haunted Mansion บ้านผีชวนหลอนนะครับที่มาพร้อมกับความสนุกสนานเฮฮาครับซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้โอเวนวิลสันมาร่วมแสดงเช่นกันนะครับไปติดตามความสนุกสนานในการปราบผีที่โรงภาพยนตร์บ้านเราปลายเดือนกรกฎาคมนี้ครับ
This mansion is unhinged. She needs all the help she can get. You want to be a hero?
Pass.
$2,000.
What's the address?
I'm gonna move into a house without windows, so I won't see you walking by.
Guys!
Walking by.
Little help?
With your new
You know I just saw that.
This house has a way of playing tricks on you.
In my house
Oh my God.
Is anybody else seeing this?
Yeah, I'm seeing it.
Be careful. Death lurks around every corner.
Other more powerful entities may come through.
Not on our watch.
What are you gonna do? Seriously.
Yeah. They're already dead.
You're gonna be deader.
Okay.
ปิดท้ายกันกับตัวอย่างแรกของภาพยนตร์เรื่อง Teenage Mutant Ninja Turtle Mutant Mayhem ครับ การกลับมาอีกครั้งของเต่านินจาในรูปแบบแอนิเมชันที่ได้นักแสดงตลกคนดังอย่างเซธโรเกนมาร่วมอำนวยการสร้างภาพยนตร์ครับ และก็ยังให้เสียงพากย์ในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับ ใครที่ชื่นชอบพวกเขานะครับ รอชมกันได้ที่โรงภาพยนตร์บ้านเราในเดือนสิงหาคมนี้ครับ
Wait, did you hear that? What was that?
Well, nothing we can do. You guys want to grab pizza?
Can I kick it? Can I kick it? Can I kick it? Can I kick it?
What the heck are those things? They look like little Shreks to me.
Can I kick it? Can I kick it?
We've prepared our whole lives for this.
Can I kick it?
Oh my God! Oh my, I'm gonna be sick.
Leo, what happened? Is Donnie bleeding? It was an accident.
Mikey, watch out!
So you were baby turtles who made contact with mystery goo.
Well, we prefer the term ooze, but yeah.
It's like more like, it's just nicer.
It rolls off the tongue better, yeah.
Ooze. Ooze. It's nice, right? It's ooze.
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ SF
Do not underestimate the champion of this realm.
Why is it so dark?
Hello!
วันนี้
Power of the gods was stolen.
This is revenge.
Everybody looks to me as a leader, but I feel like a fraud. I know the
ชาแซมจุดเดือดเทพเจ้า วันนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น และในระบบ IMAX Sigma Cine Stadium 4DX MX 4D Screen X.